สวัสดีครับพบกับผมครูแจ็คครับในรายการพาครูซ่าครับ วันนี้ก็พาไปดูน้องๆนะครับ นักเรียนว่าทำกิจกรรมดีๆอะไรนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ กิจกรรมที่ว่านี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีขึ้นใน ทั้งระดับอนุบาลประถมมัธยมจนถึงระดับมหาวิทยาลัยแม้กระทั่งในองค์กรหรือว่าหน่วยงานต่างๆ ก็ มีกิจกรรมนี้ครับกิจกรรมที่ว่าคือกิจกรรมกีฬาสีนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้างเนาะแล้วก็เขามีความรู้สึกกับกิจกรรมนี้ยังไงครับไปดูว่าน้องๆเหล่านี้นะครับเขาทำกิจกรรม ทำหน้าที่อะไรในกีฬาสีครับ ไปดูครับ โอเคทำหน้าที่อะไรในกีฬาสีครับ
เป็นหัวหน้าลีกค่ะ
พวกเราทำหน้าที่อะไรในกีฬาสีครับ
เล่นบาสค่ะ
เล่นบาสเล่นบาสแล้วอะไรฮะ เป็นลีดเราสามคนทำหน้าที่อะไรครับในกีฬาสีครับ สแตนหมดเลยเนาะ สวัสดีครับเราสองคนทำอะไรในกีฬาสีครับหน้าที่เราคืออะไรฮะ
เล่นเปตองค่ะ
เล่นเปตองเนาะ แล้วเราล่ะครับ สแตน เราทำหน้าที่อะไรในกีฬาสีครับ
สำหรับหน้าที่ในกีฬาสีของผมก็คือเป็นสตาฟควบคุมการจัดขบวนของกีฬาสีครับ
เราสามคนครับทำหน้าที่อะไรในกีฬาสีครับ
รำมวยค่ะ แล้วก็จัดสแตน
ทำอะไรในกีฬาสีครับหน้าที่เรา
เล่นบาสครับ
เล่นบาส เล่นวอลเลย์พวกเราครับกีฬาสีแล้วพวกเราเล่นอะไรกันบ้างเนี่ยพวกเราหน้าที่อะไรสแตนเล่นบาส เล่นอะไรครับพวกนี้บาสพวกนี้ล่ะ
ปองครับ
ปิงปองนะโอเค ทำหน้าที่อะไรในกีฬาสีครับ
เดินขบวนค่ะ
เดินขบวนพาเหรดเนาะพวกเราทำหน้าที่อะไรในกีฬาสีครับ บาสครับบาสทุกคนเลย4คนนะ ทำหน้าที่อะไรครับในกีฬาสี
เล่นบอลกับเล่นปิงปองครับ
ทำหน้าที่อะไรในกีฬาสี
เป็นผู้ช่วยเป็นประธานเรื่องทำความสะอาด แล้วก็ช่วยดูแลคุมน้องๆในการเล่นกีฬาสีครับ
ทำหน้าที่อะไรในกีฬาสีคะ
อ๋อ หลายอย่างเลยครับ เป็นตากล้อง ธงโรงเรียนนะครับ แล้วก็อื่นๆ เป็นสตาฟด้วยนะครับ
ทำหน้าที่อะไรในกีฬาสี
เป็นกองเชียร์ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรในกีฬาสี
นักแสดงค่ะ
ทำหน้าที่อะไรในกีฬาสี
เป็นประธานทำความสะอาดครับ
ทำหน้าที่อะไรในกีฬาสี
อยู่หัวหน้าฝ่ายกีฬา
แล้วทำหน้าที่อะไรในกีฬาสีคะ
ส่วนตัวหนูตู่เป็นบริการค่ะ
แล้วทำหน้าที่อะไรในกีฬาสีคะ
เป็นเชียร์ลีดเดอร์
เป็นประธานกีฬาค่ะ
ครับเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าน้องๆก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบที่แตกต่างและก็หลากหลายมากครับเดี๋ยวไปดูคำถามต่อไปว่าน้องๆเขาจะตอบยังไงเนาะว่ารู้สึกยังไงบ้างนั่นก็คือ เขาได้รับประโยชน์หรือว่าสิ่งที่เกิดประโยชน์จากกีฬาสีที่มีต่อเขามีอะไรบ้างครับ แล้วสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับเรากีฬาสีมีอะไรบ้างครับ
สำหรับกีฬาสีนะคะคิดว่าการได้ร่วมทำงานกับน้องๆ มันทำให้เราได้รู้จักกันแล้วก็ผูกพันกันมาก แล้วก็ให้สมกับเป็นชื่อลูกน้ำตาลเหลืองแล้วก็เป็นลูกบุญดริกของเราค่ะ
แล้วคิดว่าประโยชน์ของกีฬาสีต่อเรามีไหมฮะมีอะไรบ้าง
มี
เรื่องอะไรบ้าง แข็งแรงอะไรไหมฮะ
มีความสามัคคีมีความสนุกสนาน
โอเค สิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับเรากีฬาสีมีไหมครับ อะไรบ้าง
คือได้อยู่ร่วมกัน
เราได้ทำงานร่วมกันเงี้ย
สามัคคี
โอ้สุดยอดครับ แล้วสิ่งที่คิดว่าประโยชน์สำหรับกีฬาสีสำหรับเรามีอะไรบ้างครับ
ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สามัคคีกัน
อ๋อโอเค ครับแล้วสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับเรากีฬาสีเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็อาจจะเป็นความสามัคคีครับ แล้วก็การเป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดีของเราครับ
โอเค แล้วประโยชน์ที่คิดว่าประโยชน์จากกีฬาสีที่มีกับเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับประโยชน์
ความสามัคคี ก็ได้ช่วยงานเพื่อน
แล้วสิ่งที่รู้สึกว่าประโยชน์สำหรับเรากีฬาสีเนี่ยประโยชน์อะไรบ้างสำหรับเรา
ได้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ได้เพื่อน
สิ่งที่คิดว่าประโยชน์จากกีฬาสีมีอะไรบ้างครับสำหรับเรา ออกกำลังกายอะไรนะ สนุกนะ แล้วสิ่งที่คิดว่าเกิดประโยชน์สำหรับเราสำหรับกีฬาสีมีอะไรบ้างครับสำหรับเรา
ก็ได้เล่นกีฬาออกกำลังกาย
สิ่งที่ชอบที่สุดหรือว่าดีที่สุดสำหรับเราในการที่ได้เล่นกีฬาสีมันเกิดประโยชน์อะไรบ้างครับ
ออกกำลังกายครับ
แค่นั้นมีอย่างอื่นไหมฮะ
สนุกครับ
สนุก
สนิทกับพี่คนในพี่ครับ
กีฬาสีเนี่ยให้อะไรกับเราบ้างครับ ที่ดีสิ่งที่ดี
ความสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ
กีฬาสีให้อะไรกับเราบ้าง
ให้สัมพันธมิตรที่ดี มีความรู้จักทำการความรู้จักมากขึ้นในโรงเรียน และสนิทกับพี่น้องต่างกีฬามากขึ้นครับ
กีฬาสีให้อะไรกับเราบ้างคะ
ก็ให้ในเรื่องของความสามัคคีนะครับ การทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองในเรื่องของการทำงานให้เป็นระบบนะครับ
กีฬาสีให้อะไรกับเราบ้าง
กีฬาสีให้ความสามัคคีให้ความอดทนกับเราค่ะ
กีฬาสีให้อะไรกับเราบ้าง
ให้รู้การสามัคคีภายในสี
กีฬาสีให้อะไรกับเราบ้าง
ได้ความรักในความสามัคคีในทีม รวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว
กีฬาสีให้อะไรกับน้องอ้ำบ้างคะ
หนูว่าให้ความสามัคคีนะคะ อย่างแบบรุ่นพี่ม.6 ก็ได้รีแลกซ์ในการทำกีฬาสีแบบว่าได้คุมน้องๆ ได้เจอน้องๆที่น่ารักค่ะ
แล้วกีฬาสีเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
กีฬาสีก็ให้สังคมใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์อย่างกับโอ๊ตนี่ไม่เคยเป็นลีดนะครับ ก็ได้ฝึกตัวเองให้เป็นลีดหรือว่ามีความรับผิดชอบในด้านอื่นๆมากขึ้นครับ
แล้วกีฬาสีให้อะไรกับเราบ้าง
ให้มิตรภาพเกิดขึ้นมากับเรา แล้วก็มีความทรงจำใหม่ ๆ เกิดขึ้นค่ะ
ครับจะเห็นว่าน้องๆแต่ละคนก็ได้รับประโยชน์นะครับที่มีแตกต่างกันไปเนาะบางคนก็บอกว่าสามัคคีได้แสดงความสามารถในเรื่องของกีฬาได้รู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับแต่ก็มีกลุ่มหนึ่งก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยหรือไม่ได้ชื่นชอบในกีฬาสีนักคำถามสุดท้ายครับสำหรับเทปนี้ก็คือถามว่าน้องๆเนี่ยรู้สึกไม่ชอบหรือรู้สึกไม่ดีกับกีฬาสีในเรื่องอะไรบ้าง ที่เขาไม่รู้สึกไม่ชอบนะครับ แล้วสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีไม่ชอบอะไรครับ
สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดเหรอครับแต่ละสีมักจะ ต้องเอาชนะกันตลอดครับคิดว่าในบางครั้งเราก็น่าจะช่วยกันมากกว่าที่จะพยายาม หาเรื่องมาทับถมกันเพื่อที่จะให้ตัวเองดูดีขึ้นมา
แล้วคิดว่าสิ่งที่ไม่ดีที่รู้สึกไม่ชอบสำหรับกีฬาสีรู้สึกว่าไม่ดีเลยสำหรับเราในกีฬาสี
แบบไม่สามัคคีกันทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน โอเคขอบคุณครับแล้วสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีไม่ชอบอะไรครับ ไม่มี ร้อนอ๋ออากาศร้อนเนาะโอเคขอบคุณครับแล้วสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดล่ะที่แบบไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีเลยคิดว่าอะไรครับ ไม่มีโอ้เยี่ยมยอดแล้วสิ่งที่ว่าไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีไม่ชอบอะไรครับ
อาจจะเป็นความทะเลาะวิวาทของคนในกีฬาสีด้วยกันเองหรือต่างสีครับแล้วก็ขยะต่างๆเกิดขึ้นในการจัดกีฬาสี
ขอบคุณครับแล้วสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีไม่ชอบอะไร
ทำสแตนอะไรแบบนี้ก็จะมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่บ้างค่ะก็เลยไม่ค่อยชอบนิดหน่อยเพราะว่าความเห็นไม่ค่อยตรงกัน
มาเราล่ะ มีไหม
ไม่มีค่ะ
เราอ่ะ
ความขัดแย้งค่ะ
สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีไม่ชอบอะไรครับ
เหนื่อยร้อนครับ
เหนื่อยร้อนเราล่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีโอเคแล้วสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีไม่ชอบอะไร ฮะ โควิดอันนี้อะไรนะ ร้อนนี่มาว่าไงไม่ชอบอะไรร้อน แล้ว คิดว่าสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีคืออะไร ไม่มีชอบทุกอย่างเลย โอเคคุณครับแล้วสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีอะไรครับ
แดดครับ
แดดมันร้อนใช่ไหม เรามีอะไรไหมฮะ
ไม่ชอบโควิด
ไม่ชอบโควิดโอ้มัน
อาจจะไม่เล่นกีฬา
โอเคขอบคุณครับแล้วสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีเลยไม่ชอบอะไรครับ
ขยะเยอะครับ
ขยะเยอะโอเคขอบคุณครับ
สิ่งที่ไม่ชอบในกีฬาสี
ตากแดดครับ ร้อน แดดแรงมากประเทศไทย ครับ
สิ่งที่ไม่ชอบมากที่สุดในกีฬาสีเลยค่ะ
สิ่งที่ไม่ชอบนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการของแต่ละคณะสี เช่นบางคณะสีอาจจะบริหารจัดการที่มันไม่ดีอาจจะมีการใช้งบในแต่ละคณะเนี่ยมันเปลืองเกินไปหรือมันไม่พอจึงทำให้อาจจะมีการเก็บเพิ่มหรืองบไม่พอ นะครับอะไรประมาณนี้
สิ่งที่ไม่ชอบมากที่สุดในกีฬาสี
ไม่ชอบการทะเลาะแล้วไม่เห็นด้วยต่อกันค่ะ
สิ่งที่ไม่ชอบมากที่สุดในกีฬาสี
ความวุ่นวายที่ไม่มี ต่อกันภายในสี
สิ่งที่ไม่ชอบในกีฬาสี
ความคดโกงครับ เล่นไม่ตามเกมครับ
สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีคืออะไรคะ
สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นความแตกแยกที่เกิดขึ้นของแต่ละสีค่ะมันก็ทำให้เราขาดความสามัคคีกันบ้างในบางทีเราก็ทะเลาะกันอาจจะให้เกิดความแตกแยกค่ะ
สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในกีฬาสีคืออะไร
สิ่งที่ไม่ชอบในกีฬาสีก็คือการที่เราถูกบังคับให้เราต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้อยากทำอะไรประมาณนี้
แล้วสิ่งที่คุณไม่ชอบที่สุดในกีฬาสี
คือการเอาเปรียบคนอื่นค่ะทุกคนต่างคิดว่าเราทำงานเบาส่วนงานหนักก็จะโยนให้คนอื่นแบบนี้ค่ะแล้วก็ร้อนด้วยค่ะ
ครับเราคงได้เห็นคำตอบของน้องๆแล้วนะครับ ว่าแต่ละคนก็ชื่นชอบแล้วก็ในส่วนในแง่เรื่องของไม่ชอบสิ่งใดในกีฬาสีเนี่ยก็อาจจะมีไม่ได้มากนัก แต่ส่วนมากก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามัคคีได้แสดงความสามารถได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม บางคนก็อาจจะได้พบตัวตนของตัวเองในการเป็นนักกีฬาครับรวมถึงได้ ทำงานเป็นทีมงานเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็มีการแสดงออกที่ แตกต่างจากการที่เขาเรียนหนังสืออย่างเดียวเนาะกิจกรรมกีฬาสีถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับก็อย่างที่เขามีการพูดถึงคือกีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าทุกๆกิจกรรมที่ทำเนี่ยในโรงเรียนไม่ว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเด็กๆได้ทำได้ลงมือได้ปฏิบัติได้เรียนรู้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สำคัญครับ แล้วรอชมนะครับในเทปต่อไปครับว่ารายการพาครูซ่าจะพาไปติดตามรับชมกิจกรรมดีๆของน้องๆนักเรียนว่ามีอะไรบ้างครับ วันนี้สวัสดีครับ